ทรงพระเจริญ 28 กรกฎาคม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะศูนย์วิปัสสนาสากล วัดไร่เชิญตะวัน คณะมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ สถาบันฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย คณะทำงานจิตโพธิสัตว์ และธรรมจารี จังหวัดเชียงราย